เบื่อไหม ซื้อประกันแล้วตัวแทนเลิกขาย ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีจะติดต่อใคร เคลมที่ซื้อประกันนะคะ แล้วตัวแทนไม่อยู่ในอาชีพนะคะ มากบริษัทเขาก็จะส่งจดหมาย แจ้งเตือนว่าจะมีตัวแทนคนไหนดูแลสามารถที่จะดาวน์โหลดแอปค่ะ เพราะตอนนี้เนี่ยบางบริษัทเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะมีแอปพลิเคชันไว้สำหรับดูแลลูกค้าแล้ว หรือซื้อประกันกับตัวแทน Fwd เรามีแอปพลิเคชันชื่อว่า OMNE นะคะ สะกดง่ายๆ O M N E นะคะ แล้วก็เดี๋ยวพี่น่าจะขึ้นอยู่ข้างใต้นี้ให้ดูนะคะว่าหน้าตาแอปเป็นอย่างไร ในแอปพลิเคชันนี้นะคะ จะช่วยให้คุณดูแลตัวเอง คุณจะสามารถรู้ว่ากรมธรรม์ของคุณมีความคุ้มครองอะไรบ้าง เลขที่กรมธรรม์อะไร
ให้คุณเล่นอีก เช่นมีเรื่องของการออกกำลังกาย การโยคะ การพักผ่อน การสงบนิ่งจิตใจ มีให้คุณนะคะ สามารถที่จะใช้
คลายได้นอกจากเป็นลูกค้าของ Fwd แล้วเรายังช่วยให้คุณมีภาวะนะคะในการดูแลตัวเองได้อย่างดีเยี่ยม ต่อให้คุณมีตัวแทนดูแลแล้ว หรือไม่มีคุณก็สามารถดูแลตัวเองได้จากแอปพลิเคชันนี้ค่ะ แล้วกดดูนะ ถ้าเกิดใครอยากรู้เพิ่มเติมสามารถที่จะทัก กดลิงก์หน้าโปรไฟล์หรือทักแชทหาพี่ดีน่าส่งข้อความสอบถามได้เลยค่ะว่าแอปนี้เป็นอย่างไรและจะใช้อะไรได้บ้างนะคะ